ไอเราก็นึกว่ามันคันเล็กๆมันคันใหญ่มากเลยค่ะดูล้อมันสิ ไม่น่าละมันหนัก เห็นไหม ล้อก็เบ้อเร่อเลย คันบักใหญ่ คอยนึกว่าคันน้อยๆเนี่ยที่ชาร์จเห็นไหม อุ้ย ไฟช็อตหรือเปล่า มีมอเตอร์แล้ว ล้อมันใหญ่ จักรยานก็มีหลายคันเห็นไหม อันนี้ก็คันหนึ่งของก้อย เนี่ยคันนี้ซื้อมาใหม่ ก็จะมีตัวนี้ให้ดู มีที่ใส่โทรศัพท์ให้ด้วย แล้วก็มีเกียร์ สายฟงสายไฟมีไฟหน้ารถ ไฟหน้ารถ คันใหญ่ ใหญ่ไหม เหมือนมอไซค์เลยคันเบ้อเร่อเลยมันจะเอาขึ้นรถไฟยังไง อันนี้มันก็แบบ ตัวพับได้นะ ยกตัวนี้ออกแล้วก็พับ เราก็ใส่ ตรงนี้ใส่ถ่าน ใส่ถ่านแต่ว่าตัวนี้มันยกยังไง อ๋อ ยกขึ้นแบบนี้ ยกแบบนี้แล้วก็เอาแบตเตอรี่ใส่ คันใหญ่มากค่ะ ไม่น่าละมันหนัก ดูกล่องมัน ตอนนี้ก็มีจักรยานค่อยเห็นไหม คันนี้ใหญ่ คันนั้นก็ใหญ่อันนี้คันนี้เอาไว้ซื้อกับข้าว ซื้อกับข้าวเห็นไหมมันก็จะมีถุง โอ้ยมันคันใหญ่เกิน อันนี้ก็พับได้ แต่ว่ามันยางแบน เนี่ยมันยางแบนเห็นไหม ที่จริงถ้าไม่ขี้เกียจก็เอาตัวนี้ เอาแค่ไปเปลี่ยนยางออกแล้วก็เราก็ขี่ ไปขึ้นรถไฟได้เลย อันนี้ก็คันหนึ่ง หนึ่งคันสองคันสามคัน สี่คันคนเดียว คนเดียวค่ะขี่คนเดียวห้าคันจอดที่สถานีรถไฟ เสียดายจัง ที่จริงเราไม่ต้องซื้อคันนี้ก็ได้ เราเอาคันนี้ไปซ่อมเปลี่ยนยางออกแล้วก็ขี่ได้แล้ว แต่คำว่าขี้เกียจ ใหญ่ ล้อเหมือนมอเตอร์ไซค์เลย สวยไหมคะ คนเขาจะแกล้งเราหรือเปล่า ล้อมันเหมือนมอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวไปเอาแบต มันขี่ได้สองคน ไม่รู้มีอะไรอยู่ในนี้อีก เบี้ยวเบี้ยวมันเบี้ยวเบี้ยว แล้วค่อยจะยกไหวไหมหนักแบบเนี้ยมันหนักมาก28 โล เพราะว่าเวลาเอาขึ้นรถไฟ เขาก็ อ๋อนี่ไงเขาให้กดปุ่มตัวนี้ กดปุ๊บมันก็จะวิ่งของมันเอง ตรงนี้หักขึ้นแล้วก็พับ เวลาขึ้นรถไฟเขาให้พับ พับได้ โอเคค่ะ ให้ชมแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปเอาแบตเตอรี่มาใส่ ใส่แล้วก็ลองปั่นดู เรานึกว่ามันคันเล็ก มันไม่ใช่คันเล็ก มันคันบักใหญ่ เนี่ยเวลาไปก็ต้องพับลงนะ เอาตัวนี้ออก ตัวนี้ออกแล้วก็พับลง ถ้าไม่พับเราจะได้เสียตังค์เพิ่มเวลาขึ้นรถไฟ มันก็คันใหญ่เกินเนาะ คันใหญ่เกิน มันเหมือนคันพวกนั้นเลยเห็นไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปค่ะ ไปกินข้าว กินข้าวเสร็จแล้วก็เอาแบตเตอรี่มาใส่แล้วก็ ไปลองปั่นจักรยานเล่นกัน ค่อยก็นึกว่ามันคันหน่อยๆ ที่ไหนได้คันเบ้อเร่อเลย ก็เจอกันนะคะ สวยไหม